สวัสดีครับ มีรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Kawasaki ZX-14R นะครับ หรือว่า Ninja ZX-14 นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ 947 กิโลนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2019 นะ รถสภาพใหม่มากนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนเจ้าของเดียว ดูแลรักษามาอย่างดี เรียมๆนะครับคันนี้ รอยตำหนินี่หาด้วยตาเปล่าไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ Ohlins Edition นะครับ จะได้โช้คหลังเป็น Öhlins นะครับ จากโรงงานเป็นตัว sub tank นะ มีท่อคู่นะครับ เป็นของแต่งนะครับ ของโยชิมุระ มีกาดท่อนะครับ R&G มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับ ดูครับสภาพ ฝาเติมน้ำมันเครื่องแต่งนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ปั๊มบนปั๊มล่างได้เป็น Brembo นะครับตัวนี้ มีกาดหม้อน้ำนะครับ Evotech Performance นะครับ สภาพแจ่มๆนะครับ คันนี้ใครหาอยู่ลองเข้ามาชมกันได้เลย โช้คหน้าปรับระดับได้นะครับ ปรับความหนืดได้ สีถังสวยๆเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันแต่งริโซมานะครับ มีกันรอยถังน้ำมันแล้ว กันรอยข้างถังแล้วนะครับ กันลื่นนะครับตัวนี้ เจ้าของดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ นี่ชิวหน้า Zero Gravity นะครับ สภาพแจ่มจริงๆ คันนี้วิ่งน้อย สภาพใหม่ สวยปิ๊งเลยนะครับ อยากให้มาชมนะครับ ใครหาอยู่ลองเข้ามาได้เลย ไม่รู้จะหาตำหนิตรงไหนให้ชมนะครับคันนี้ สภาพสวยมาก ครอบท้ายมีครบนะครับ แต่งมาแล้วพร้อมใช้งานนะครับผม มาครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักนิดนะครับ ครับเสียงแน่นๆเลยนะครับใครสนใจนะครับลองเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับหรือว่า Facebook IG Line kpprosuperbike นะครับทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ